นายคิดว่าร้านนี้ขายแต่จอยสติ๊กนั่นเหรอ นายคิดผิดแล้ว เรามี gaming gear จากแบรนด์ดังๆชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Razer ที่เรียกได้ว่าเจ๋งทั้งดีไซน์และการใช้งาน ถ้านึกถึงเรื่องเมาส์เกมเมอร์อย่างเราก็จะต้องนึกถึง Zowie ตอนนั้นยังไม่พอคีย์บอร์ดคุณภาพราคานางงามก็ยังมีอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Signo ที่ปุ่มกดสัมผัสนุ่มได้อารมณ์ หรือทั้ง Ogre คีย์บอร์ดที่มีไฟเลดแวบมันกับดิสโก้โกโก้และยังมี gaming gear อื่นอีกมากมายที่พวกนายไม่ควรจะพลาดนะ เข้าไปดูสิรออะไร ดับเบิลยู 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 ดอท จอยสติ๊กไทย ดอท คอม
โอเคครับผมก็กลับมาถึง episode ที่สองนะครับ จะเป็นตอนที่สองเนาะไม่ใช่ episode เนาะเพราะว่าอันนี้มัน episode แรกของซีรีส์นะ จะเป็นตอนที่หลังจากที่เราพลัดพรากจาก Christa ไปนะครับ ก็ตกแม่น้ำมานะฮะ เหลืออยู่ตัวคนเดียวนะ Christa ก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้างเหมือนกันนะฮะ
Hello?
Hello ไปต่อฮะ เรือแคนูนะครับ คิดว่าไม่น่าจะใช้การได้นะ ดูจากทรง เรือหักนะครับ เราทำไงต่อทีเนี้ย คงต้องพยายามปีนขึ้นไปก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ไม่น่าจะดี กระโดดไม่ถึงอีก โอเคฮะ
Christa, are you there?
คริสตาเธออยู่นั่นหรือเปล่านะครับ ผมไม่คิดว่า Christa จะอยู่แถวนั้นนะ เอาว่าเราเดินดูเรื่อยๆก่อนละกัน อันนี้น่าจะเป็นหลุมศพนะครับ โอ้ย กาบิน เกรฟ คงไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมา ไม่มีอะไรนะตรงนี้ อันนี้น่าจะวิ่งไปนะครับ แต่ว่าเราลองสำรวจดูก่อนแล้วกัน นี่จะมีศพอยู่ ตายแล้วนะครับ หมดแล้วเนอะ โอเคฮะ ไปเลยแล้วกัน อืม Warning sign จะเป็นเรื่องของป้ายนะครับ ป้ายเตือนนะครับ ระวังโดนหมาจิ้งจอกงูหมีเหรอ นอกจากหนีซอมบี้กูยังต้องหนีพวกนี้ด้วยเหรอวะ สัญญาณเตือนนี่มาแล้วนะครับ โอเค ไปต่อ อ้าว ทำไมเดินไม่ได้ฮะ รอบๆยังไม่มีอะไรนะครับ ท่าทางจะหนาวมาก อืม เราจะไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้โห อยู่ในป่าแบบนี้จะรอดไหมหนูเอ้ย มีเสียงกิ่งไม้ด้วยนะฮะ รอบๆยังไม่มีอะไร โอ้ยเหี้ยเอ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลย อยู่ดีก็บินออกมาเฉยวิ่งไม่ได้ใช่ไหม เดินช้ามาก เอาแยะ อ๋อ เป็นหมานะครับ หมาน้อย จะกัดกูไหม หิวใช่ไหม
It's okay, boy. It's okay.
มันไม่เป็นไรหรอก ไอ้หนู ไม่เป็นไรนะ อย่าเห่าสิฮะ เดี๋ยวผีมา Check dog collar what's your owner Do you know where are we
So, where are your owners? They around?
แต่คือถ้าหมาส่ายหางแบบนี้ แสดงว่ามันเป็นมิตรนะ
If they are,
ครับ
I hope they're nice.
ฉันหวังว่าเจ้านายของแกจะดีนะ ดูเหมือนว่าหมามันจะแสนรู้เหมือนกันนะครับ
What's he doing?
เขาทำอะไรเนี่ย อะ วิ่งไปละ
Hey, what'd you find, boy?
แกเจออะไรเนี่ย
Where are you going?
รอฉันด้วยสิ
Wait up!
แล้วเดินอย่างนี้จะตามหมาทันไหม
Hello?
Hello?
Looks pretty run over, but you never know.
เคมนี้ก็หิวมากเลยเนี่ย
Let's look around for some food.
เรามาหาอาหารกันเถอะ อืม ดูแต่ละที่ดูทรงก็ไม่น่าจะมีอาหารอะไรเลยนะครับ ลองดูที่รถก่อน มีรูปของเจ้าของอยู่ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของเนอะ เพราะว่ามีหมา อยู่ด้วยนะครับ
Looks like they were a happy family once.
ดูเหมือนว่าเขาจะ เป็นครอบครัว
I hope they left some food behind somewhere.
ที่สวยงามเหมือนกันนะ เขาน่าจะมีอาหารอยู่ที่ไหนสักที่บ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยหายไปไหนหมด ตุ๊กตาน่ากลัวว่ะ
Hmm, nothing edible.
ดูที่เต็นท์บ้าง
Think anyone's been sleeping in here? I can't tell.
ฉันไม่คิดว่าใครจะนอนที่นี่ ได้นะ
Maybe we'd better not wait around to find out.
แผ่นซีดี ไม่ใช่ดิ น่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นจานบินปะ
Hey, wanna play?
แกอยากจะเล่น ไหม
Wanna play catch?
อยากจะเล่นแบบอันนี้ไหม เล่นนะครับ ไป เชดหมาแม่งเก่งว่ะ
Okay, bring it back.
เอามานี่สิ
Good boy,
หมาน่ารักอะ
good boy.
เด็กดี เด็กดี อ่ะเล่นแค่นั้นพอนะครับ จะเล่นอีกเหรอ กดผิด
Wanna go again?
เอาอีกรอบไหม จะเหลืออะไรฮะ
I bet you miss this. I sure do.
ฉันคิดว่าแกน่าจะคิดถึงมันนะ อ่ะพอแล้วแล้วกันนะ หาอย่างอื่นต่อ
<sighs> Empty. Better keep looking, boy.
คนอื่นหายไปไหนกันหมดวะ
It's not much of a tent anymore. I bet scavengers tore it apart.
อืม เจออะไรอีกอะ
Hey, boy, what's the matter?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ หางจุกตูดด้วยนะครับ ซอมบี้มาหรือเปล่า
Shh, we have to be quiet.
เราควรจะเงียบนะ นี่อยู่ในป่าด้วยนะครับ คุยกับหมาก่อน
It's okay. He's dead.
มันไม่เป็นไรหรอก เขาตายไปแล้วนี่
Look, you can see the bite.
แกเห็น รอยกัดไหม
Looks like he tried to cut it out.
เดี๋ยวฉันจะต้องลองดู
But that never works.
ก่อน
Ever.
It's okay.
มันไม่เป็นไร หรอก
We're smart and he's not.
ถ้าแกฉลาด
We're smarter than all of them.
แกฉลาดกว่าพวกมันทั้งหมดนะครับ ก็เราคงจะต้องดึงมีดแล้วก็มาฆ่ามันนะ อ่ะ เอามีดมาก่อนแล้วกัน กดสิ หรือว่าต้องจับมันไว้ก่อนวะ
Hey, it's okay, boy.
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก
He can't hurt us.
เขา ทำร้ายเราไม่ได้หรอกฮะ
Think he had himself tied up? Or did someone force him to do this?
จะต้องมีบางคนที่ทำเขาแบบนี้แน่ๆ แล้วก็ตายไป หยิบมีดมา หยิบไม่ได้อีก แล้วให้กูทำไงอะครับ
That looks like it hurt.
ก็ไม่ได้อยู่ดี อ๋อ นี่ไงกิ่งไม้ หวดก่อน
Stand back, okay?
อยู่ข้างหลังไว้โอเคไหม ไปครับ หวดไปเลย อืม ตายเลยฮะทีเดียว เอายังนะครับ เอาโอ้ย ยังอีก อืม อีกทีนึง โอ้ยหัวระเบิด คราวนี้น่าจะไม่รอดแล้วแหละ
See, we just have to stay out of their reach.
เห็นไหมเราแค่อยู่ไกลๆเกินที่มันจะเอื้อมถึงก็พอแล้วนะ แล้วก็หยิบมีดมา เอาไว้ป้องกันตัว
Huh. Still pretty sharp.
มันยังคมอยู่นะ
At least we found something useful.
อย่างน้อยเราก็เจอ อะไรที่มันแบบใช้ประโยชน์
We won't go another night without food, okay?
ได้ เราจะไปหาอาหารกันนะ เอ่อ ตอนนี้เราก็มี มี มีมีดแล้วเนอะ ไปดูที่ถังน้ำแข็งนะครับ
Ugh, God.
อ๋อ
Ugh. I am so sick of that smell.
กลิ่นมันแย่มากฮะ อืม แล้วเราจะต้องไปดูต่ออะไรต่อวะ บาร์บีคิวเหรอ
No food here either.
ที่เราดูก็ดูหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ไหม ถังขยะ
<sighs> Well, here we go.
อ่ะ เรามาดูกันเถอะ ถังขยะก็ไม่น่าจะมีอะไรกินได้นะ ดูจากทรง
<gasps> Oh my god. Thank you.
เอาจริงอะ
Look, a can!
ดูดิ กระป๋อง
Let's see what's inside.
มาดูกันเถอะว่ามีอะไรข้างใน แล้วเราก็มีมีดเปิดกระป๋องแล้วนะครับ
Please don't be bad.
อ่ะ ลุย น่าจิ้มสามทีนะ ดูจากปุ่ม อ่าขอบคุณพระเจ้าครับ
Thank God.
น่าจะกินได้นะครับ ให้หมาด้วย <laughs> น่ารักเลย เอ่อ Are you hungry?
I guess you're pretty hungry too.
ใช่ไหม จะกินคนเดียวก็ยังไงอยู่นะครับ ให้หมาสิ
Here you go.
เอาไปสิ
Hey, don't eat it all.
เฮ้ย แกจะกินมันหมดไม่ได้ เอ้า โห เฮ้ย เอาจริงเหรอ <laughs> อะไรวะ ต่อยหมาครับ ต่อย คือต้องต่อยไปด้วยสะบัดไปด้วยใช่ไหม โอ้โห ไอหมาชั่ว ทำไมทำกับกูอย่างนี้ กำลังจะให้กินอยู่เลย แล้วแขนเราจะเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้โห โดนทิ่ม ไอหมาเอ้ย ไม่น่าเลยครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ตายแน่ๆ สงสารมันวะ เอาไงดีอะ จะฆ่าหมาเหรอ ฆ่าเราไปกินได้ไหมอะ ปล่อยไว้ก็ตายแน่ๆครับ โอ้ยทำไม่ลงว่ะ
<sighs> I'm
ฉันขอโทษนะ
sorry.
อีกแล้วเหรอจ๊ะ โอ้โห แต่ถ้าอยู่ในโลกแบบนี้นี่ตายไปก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะ แผลนี่ใหญ่เหมือนกันนะ ปล่อยไว้แบบนี้ก็ไม่ดี หมามันก็คงจะหิวมากอะเนาะ โถน่าสงสาร มองหันไปไม่เคยเจอใคร คงจะเหนื่อยนะฮะ จะรอดไหมเนี่ย ตาเริ่มมัวแล้ว หรือว่าจะกลายร่าง เฮ้ย Walker มา หนึ่งตัว โอ้โห สองตัวแล้วฮะ ใกล้ด้วย ตายแล้ว แขนก็เจ็บ เหนื่อยก็เหนื่อย หิวก็หิว รัน วิ่งยังไงล่ะฮะ เฮ้ย ให้ผมวิ่งไงวะ เอ้า ปะโถ เราจะวิ่งได้ยังไงเรา โดนกัดไหมเนี่ย โอ้ย ใครเอ่ย เอ้า มีสุดหล่อมาช่วยนะครับ นี่แดริวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โห อย่างเถื่อน
I'm out. Grab her. Let's go.
ไปเถอะ พาเธอไปครับ ไปเถอะเด็กน้อย เราจะต้องไปแล้วครับ ไม่ใช่แดริวนะ เพราะว่าแก่นะครับ ก็ยังดีที่เจอคนดีๆบ้างนะครับ <sighs>
I think, I think we're safe.
ฉันคิดว่าเราปลอดภัยแล้วแหละ ก็มาไกลขนาดนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง
Yeah, yeah, we're good.
ใช่ เราดีแล้วแหละ
Hey, you all right?
เฮ้ย เธอโอเคหรือเปล่า I'm fine, just let it be. I think so I can walk. เอ่อ ฉันเดินได้ครับ
I can walk.
Oh, was that so? 'Cause last time I saw you, you could barely crawl away from that lurker back there. Look, you're in bad shape, kid.
ดูทรงก็น่าจะเป็นคนดีนะ จากน้ำเสียงน่าจะเป็น พระเอก
What are you doing out here?
หรือเปล่า เธอมาทำอะไร แถวนี้เนี่ย
Where are the, uh, the people you're with?
แล้วคนอื่นไปไหนกันหมด ล่ะ
There's no chance you made it this long on your own.
I lost, we were attacked.
I don't want them thinking we're doing anything but trying to help you.
I got lost. ฉันหลงฉันอยู่คนเดียวครับ
I'm alone. Everyone I know is gone.
ทุกคนที่ฉันรู้จักไปหมดแล้วครับตอน
It's just me now.
นี้มีแค่ฉันเท่านั้นเอง น่าเศร้านะ
I'm sorry to hear that.
ขอโทษด้วย เสียใจด้วยที่ได้ยินแบบนั้น นะ
I just lost a sister. We've all lost folks.
ฉันก็เสียน้องสาวไปเหมือนกัน
Well, I'm Luke,
อ่ะ ฉันชื่อลุค ครับ
and this is Pete.
แล้วก็นี่ก็พีท
Hey there.
Hi. I'm Clementine.
หน้าหล่อคือลุคนะ ส่วน
And it's nice to meet you, Clementine.
หน้าแก่คือพีท
Now, for now, we're gonna take you back to our group.
เราจะพาเธอ กลับไปหากลุ่ม
Okay, we got a doctor with us, and
ของพวกเราโอเคไหม
you look like you could use some...
เรามี หมอด้วยนะครับ
Oh, shit!
โอ้ชิต
What? What is it?
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
She's... She's been bit, man. Fuck.
เธอถูกกัด
Fuck, fuck, fuck. What are we gonna do here?
พระเจ้า เอ้ยกูโดนหมากัด
Hmm.
No, it was a dog!
ไม่มันเป็นหมา
I didn't see any dog, Clementine.
ครับ ฉันไม่เห็นเจอหมาสักตัวเลยเคมันไทน์ฉัน
Come on, kid.
สัญญาครับ please believe me
We just saw you with those lurkers back there.
I can't remember the last time I saw a dog.
โอ้โห ฉันจำไม่ ได้ครั้งสุดท้ายที่ฉัน
So what do we do now?
เจอหมาเมื่อไหร่
It was, I swear.
มันเป็นหมาจริงๆ
Swearing doesn't make
ครับ
No, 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 no.
something so.
I'm telling you the truth.
ฉันพูดความจริงนะ
Please.
ได้โปรดเถอะ นี่กูจะโดนฆ่าอีกแล้วเนี่ย จะทำเด็กได้ลงคอเลยฮะ
Hmm. All right.
โอเค
Let's see it.
Whoa, whoa, whoa. Hey, watch yourself.
เฮ้ย ระวังด้วยนะ
Hey, don't look at me like that. You're the one that's bit here, okay?
อย่า มองฉันแบบนั้นดิ เธอเป็นคนที่โดนกัดนะ ตอนแรกยังดูใจดีอยู่เลย
See?
เห็นไหมล่ะ
Is it, uh, is it like she says?
มันเป็นอย่างที่เธอบอกหรือเปล่า
Well, it could be a dog. Hard to say.
มันอาจจะเป็นหมาหมาก็ได้ฮะ แต่ ว่าก็ยากเหมือนกันที่จะตอบได้
So where'd this dog go?
แล้วหมาหาย ไปไหนแล้วล่ะ
The one that did this.
ฉัน kill it he ran off I don't know.
Now, what, what does that matter, Pete? Seriously.
I want to know how believable her story is.
ฉันฆ่ามันฮะ
I... I killed it.
พูดความจริงไปน่าจะดีที่สุด
What? Really? A dog shows up and bites you and you just kill it?
What would you have done?
I don't know.
It attacked me.
มันโจมตีฉัน
Still, you don't, you don't kill dogs.
แกไม่ฆ่าหมาหรอก ก็หมามันกัดกูปะ
Clementine?
คลีเมนไทน์
Yes.
Yes.
You telling us the truth?
เธอบอกความจริงเราใช่ไหม Of course.
Look me in the eyes when you answer.
Yes.
Yes.
Well, all right, Clementine.
โอเค นั่นดีแล้วครับ
That's good enough for me.
Well, what else was she gonna say?
แล้วเธอจะพูดอะไรอีก อะ
Got a good bullshit detector, Luke. That's why you can never beat me at poker.
<laughs> You don't always beat me at... All right, how can you be sure?
Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call.
ฉันไม่สามารถ ปล่อยให้เธอตายอยู่
We can have Carlos take a look at her first.
ในนี้ได้ทั้งๆที่เรามีหมอหรอกนะครับ แล้วก็คาร์ลอส คาร์ลอสคือใคร
Nick ain't gonna like this. Not with what happened.
นิกจะไม่ชอบแบบนี้
You don't have to remind me of that, boy.
แน่ๆครับ แกไม่ต้องเตือนฉันเรื่องนั้นหรอก ไอ้หนู
Sorry, sir.
ขอโทษครับท่าน เชด ป่ามาก
Come on.
มาเถอะ ไอ้ลุคนี่คล้ายๆเบนเวอร์ชันอัปเกรดเลยนะ
Clementine, are you feeling all right?
เคลเมน ไทน์เธอโอเคหรือเปล่า
I'm fine.
ฉันโอเคฮะ
Tired.
แค่เหนื่อยๆเฉยๆ
Well, you better be fine, 'cause I ain't carrying you anymore with that bite on your arm.
Don't worry about.
อย่าไปห่วงเลย สลบไหม เรียบร้อย
Oh, shit.
โอ้บ้าเอ้ย โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับ episode ที่สามนะฮะ นี่น่าจะเป็นคนโต้เถียงกันอยู่นะครับ